ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alvisoat My Tarot ที่นี่ดวงชะตาของคุณสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook ดูดวงความรักกับ Alvisoat My Tarot นะจ๊ะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านไพ่พยากรณ์เช็คดวงโดยรวมของเดือนเมษายน 2565 การอ่านเป็นการอ่านโดยรวม แบบ general reading ไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้นะคะโปรดใช้คำแนะนำดีๆโปรดเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้แล้วกันอะไรที่ดีเอาไปอะไรที่ไม่ดีก็วางไว้ที่ตรงนี้รับชมรับฟังเพื่อความสนุกและเป็นการายชีวิตนะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยโดยการอ่านก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด2 step นั่นก็คือการอ่านไพ่ทาโร่จะอยู่ข้างหลังไพ่ทาโร่เราจะอ่านให้เรื่องของความรักให้คนโสดคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคนมีคู่ strategy หรือโหราศาสตร์เราจะอ่านแบบระบบลัคนาแบบไทยให้อ่านในรูปแบบของการที่ดูเรื่องของการงานและการเงินเป็นหลักเพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในหลุดหน้าสุดสามารถดูรายละเอียดต่างๆได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ วิธีการเช็คลัคนาราศีตัวเองอยู่ข้างล่างหมดแล้วไปดูกันได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านดวงกันเลยดีกว่า สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษทุกๆท่านนะคะวันนี้ก็จะมาเริ่มการอ่านดวงพยากรณ์ดวงโดยรวมประจำเดือนเมษายนนะคะก่อนอื่นก็ต้อง Happy Birthday ชาวลัคนาราศีเมษหรือคนที่เกิดในเดือนเมษายนทุกๆท่านนะคะขอให้มีแต่ความสุขพบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะคิดอะไรก็ขอให้สมหวังอะไรที่มันไม่ดีก็ขอให้มันผ่านไปโดยเร็วเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านลัคนาราศีเมษก่อนลัคนาราศีเมษในอดีตที่ผ่านมาราหูกุมที่เรือน การเงินของคุณเรือนกดุมภะนะคะทำให้คุณค่อนข้างที่จะมีรายจ่ายค่อนข้างที่จะแบบ ไหลออกตลอดไม่ค่อยมีเงินเข้ามือเท่าไหร่แต่ตอนนี้ราหูย้ายเข้ามาอยู่ที่เรือน ลัคนาราศีเมษคือทับลัคนาต้องบอกก่อนว่า มันก็ส่งผลทั้งดีและไม่ดีให้กับลัคนาราศีเมษนะคะไม่ใช่ราหูทับแล้วคุณจะรวยนะไม่ใช่นะคือราหูเนี่ยมันต้องบอกว่ามันให้ทั้งคุณและโทษ คือพอราหูทับเข้าลัคนาเมษมันมีดาวมฤตยูค่ะดาวแห่งไอทีดาวสื่อสารเลยพวกเนี้ยอยู่กลุ่มอยู่ในเรือนราศีเมษร่วมกับดาวเกตและก็มีดาวพุธยกเข้ามาในช่วงวันที่ 4 เมษายนทำให้ชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องของการงานอาจจะมีการขอย้ายอาจจะมีได้งานใหม่หรือว่ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณค่อนข้างที่จะดูแฮปปี้ก่อนหน้านี้ทำงานค่อนข้างจะไม่มีความสุขหลังจากนี้จะเริ่มมีความสุขในเรื่องของการทำงานมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของช่วงต้นเดือนเนี่ย การงานเด่นมีชื่อทรงชื่อเสียงมากขึ้นใครทำงานสายออนไลน์เป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยก็จะได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณมีความมั่นใจกล้าคิดกล้าทำมากขึ้นไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณตลอดเวลาแต่เมื่อดาวพุธกับราหูมาเจอกันเนี่ยเขาเป็นคู่อริกันอยู่แล้วเขาเป็นคู่ศัตรูกันมันอาจจะมีคนไม่ชอบขี้หน้าคุณนะ ต้องพูดแบบตรงๆอาจจะมีคนไม่ชอบขี้หน้ามีคนไม่ชอบเรามีคนที่คอยแบบพูดจาแบบไม่ดีใส่เราโดนใส่ร้ายป้ายสีได้ง่ายโดนแบบ ต้องระวังเรื่องของคำพูดดีๆด้วยนะแล้วก็แต่ก็ยังดีที่พฤหัสบดีนะคะยกเข้าไปสู่ราศี มีนอีกครั้งมันเป็นเรื่องแบบว่าพอพฤหัสบดีมันยกเข้าไปที่ราศีมีนที่มันตกในเรื่องของเรือนวินาศเนี่ยอะผู้ใหญ่อาจจะช่วยเหลือนะแต่ว่าอาจจะช่วยเหลือในรูปแบบของการที่ทำอะไรมากไม่ได้อาจจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังคอยช่วยเหลือแบบเบื้องหลังแบบไม่ออกหน้าออกตามากนักอะไรเนี่ยแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการมีปัญหากับคนที่อายุมากกว่าในช่วงนี้ในเรื่องของการทำงานเนาะการเงินถามว่าเงินมีเข้ามาไหมแน่นอนแหละว่าราหูอ่ะมันเป็นเจ้าเรือนของ ลาภะเนาะของชาวลัคนาราศีเมษมันให้เรื่องของโชคลาภก็จริงแล้วพอมันเข้ามาสู่ราศีเมษเนี่ย มันได้ทวีโชคนะแต่ว่าทวีโชคเนี่ยคือมันส่งผลในเรื่องของเงินเข้ามาคือรายได้ต่างๆเข้ามาเรื่อยๆใครเสี่ยงโชคก็ได้แต่ต้องบอกว่าราหูมันทำให้คุณมัวเมาเพราะฉะนั้นต้องมีสติในการทำนู่นทำนี่หน่อยเนาะ แล้วก็ ในช่วงเดือนนี้การลงทุนต่างๆกับคนอื่นอาจจะต้องระมัดระวังตรวจสอบแหล่งที่มาให้ชัดเจนด้วยแหละคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของสายลงทุนมีคนมาลงทุนเพิ่มมีคนแบบว่าชวนไปลงทุนเนี่ยอาจจะโดนย้อมแมวขายก็ได้นะครับก็ต้องดูดีๆเหมือนกันในเรื่องของการลงทุนต่างๆนะคะ เพราะว่าราหูเนี่ยต้องบอกแล้วแหละมันให้ทั้งคุณแล้วก็โทษมันเนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามัวเมาได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาดีๆทำอะไรอย่างมีสตินะคะอยู่กับเรา18เดือนนะคะก็คือ1ปีกับ6เดือนนะเพราะฉะนั้นให้ทั้งคุณและโทษในเวลาเดียวกันสุขภาพร่างกายก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ เจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษก็ต้องระมัดระวังตัวเองดีๆนะคะ ใครว่าราหูทับลัคแล้วเป็นอะไรที่ดีไม่ใช่นะคะราหูทับลัคเนี่ยก็ยังมีสิ่งที่อันตรายเหมือนกันมันเป็นเกณฑ์ที่ครูบาอาจารย์เขาบอกว่ามันเป็นเกณฑ์ที่ไม่โอเคอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะทายให้มันดี 100% ก็ไม่ได้เราก็ต้องทายที่แบบกลางๆแล้วก็ต้องให้คำแนะนำให้ความแบบระมัดระวังเหมือนกัน ดาวเสาร์นะคะยกอยู่ในเรือนการงานของคุณคุณค่อนข้างจะมีภาระมากขึ้นในช่วงนี้อีกทั้งดาวจันทร์วนเวียนอยู่แถวๆนี้มันทำให้คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการทำงานบางทีได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆได้รับแผนงานใหม่ๆหรือว่าได้รับการแบบเขาเรียกไงดีล่ะ ความรับผิดชอบมากขึ้นในช่วงนี้ก็ต้องพยายามจัดการเวลาจัดการตัวเองดีๆนะชาวลัคนาราศีเมษก่อนหน้านี้มาคือช่วงอังคารร่วมกับดาวเสาร์เนี่ยอังคารปะทะเสาร์เนี่ย คุณค่อนข้างจะอารมณ์ร้อนได้ง่ายในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะก็ต้องพยายามใจเย็นๆเหมือนกันในช่วงนี้ความรักล่ะเป็นไงมั่งคนโสดเนี่ยมองว่า อาจจะเจอคนที่ไม่ค่อยจริงใจในเรื่องของความรักได้ง่ายต้องแบบว่าคอยดูดีๆคอยพูดคุยคอยระมัดระวังนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ดีกว่า ขอดู อดีตของคนโสดหน่อย คนโสดสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตของคุณเป็นอย่างไรบ้าง อัศวินถือดาบ ไพ่ The Lover ค่ะ ไพ่พลังงานของตัว Page of Wands King The Emperor นะคะเป็น King ใหญ่ พลังงานของ Ace of Swords Strength 6ไม้เท้า Queen of Wands และไพ่พลังงาน Hangman เขาบอกว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคนโสดค่อนข้างที่จะโหยหาความรักอยู่ในจังหวะหนึ่งแหละ แต่ ความรักในอดีตที่คุณเจอเนี่ย มันเหมือนแบบ ยังไม่เจอคนที่ชัดเจนหรือยังไม่เจอคนที่ใช่อ่ะคือมีคนเข้ามาหาคุณเยอะนะแต่คุณยังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ไทยที่ฉันต้องการ บางท่านคือมุ่งมั่นกับการทำงานมากเลยเป็น Queen of Wands ที่ตั้งใจทำงานไปใครแบบว่าเป็นคนที่เรียกว่าขมักเขม้นกับการทำงานมีความแบบ เขาเรียกว่า active ในการทำงานค่อนข้างที่จะสูงในเรื่องของความรักคุณเป็นไพ่พลังงานของตัว The Emperor ค่ะในตำแหน่งที่ 4 มันมาในเรื่องของการที่ยังไม่เจอคนที่ใช่พยายามที่จะค้นหาคนที่ใช่ทั้งที่ The Lover มีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะแต่ว่าคุณต้องการความที่แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็แนวโน้มความเป็นไปได้ที่รู้สึกว่าคนคนนี้โอเคกับคุณไหมคุณต้องการแบบเวลามากขึ้นคุณเป็น Strength อะค่ะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปต้องการความมั่นคงในความสัมพันธ์ บวกกับไพ่ Ace of Wands ความรวดเร็วที่เขาเข้ามาแบบบางคนก็คือเข้ามาปุ๊บแล้วคือมาแบบปุบปับแบบมัดมือชกที่อยากจะพัฒนาระยะยาว commitment กับคุณระยะยาวคุณรู้สึกอึดอัดได้ง่ายคุณก็เลยพยายามแบบเคลียร์ไปอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนว่าคุณก็พยายามเปิดใจให้คนที่เข้ามาใหม่ๆนะแต่ว่ามันก็ยังเจอคนที่เรียกว่ายังไม่ใช่สำหรับคุณคุณก็เลยแบบมุ่งมั่นในการทำงานถ้าส่วนใหญ่ชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษเนี่ย ขอดูหน่อยว่า นั้นในเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรต่อจ๊ะ King of Wands ไพ่พลังงานของ Knave of Wands The Chariot ไพ่หนึ่งเหรียญ King of Cups 10 เหรียญ อัศวินถือถ้วย และไพ่ของแปดดาบเราว่าเดือนนี้คุณจะเจอคนที่เรียกได้ว่าเข้ามาชุมเลยแหละ เข้ามาทำให้คุณค่อนข้างที่จะสับสนได้ง่าย มีพลังงานความรักเก่าๆกลับเข้ามาด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะต้องค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนแล้วกันว่าจะยังไงกับความรักในช่วงนี้ มันมาแบบว่าปุบปับมีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะแยะ บางท่านอาจจะได้เจอจากโลกออนไลน์หรือสื่อโซเชียล ยิ่งช่วงราหูทับลัคแบบเนี้ย เป็นจังหวะที่ทำให้คุณได้เจอความสัมพันธ์เยอะแยะไปหมดทำให้คุณวุ่นวายได้ง่าย ก็ลองพิจารณาดูแต่เรามองว่ามีคนเข้ามาหาคุณเยอะนะ แต่คุณก็ยังไม่เลือกใครในตอนนี้ มันเหมือนว่าตัวคุณยังต้องการแบบ ยังไม่รีบร้อนในความสัมพันธ์นะค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะเป็นอะไรที่ดีสำหรับคุณมากกว่าคุณคิดประมาณนั้น คือคุณต้องการคนที่อยู่ได้เหมือนแบบเข้าใจในมุมมองของคุณ เป็นที่พึ่งทางใจเป็นเหมือน power bank ที่คอย support คุณได้ ไม่ใช่แบบว่ามาปุบปับปุบปับก็ไป มาแป๊บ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 ก็ไปอย่างเงี้ย มีเรื่องของพลังงานความรักความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ friend with benefit เข้ามาด้วยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆนะคะสำหรับพวกที่สายแอบแซบแอบกินเนี่ยก็จะมีเข้ามา เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องพิจารณาดูดีๆกับคนที่เข้ามา บางท่านอาจจะได้ดีลกับชาวต่างชาติ หรือว่าแอบไปชอบชาวต่างชาติของใครบางคน ในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณอยากจะแบบทำแต้ม แต่ว่าเขาก็อาจจะยังไม่แบบว่าเขายัง ignore คุณหรือแบบยังไม่ได้สนใจคุณ 100% อะไรเงี้ย ก็อาจจะมีทำให้คุณรู้สึกแบบ fail ได้บ้างอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ดีๆ ขอดูหน่อยสิว่า บทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อ การเดินทางเป็นไพ่สามไม้เท้า The Moon Ace of Cups ไพ่ The Fool เรามองว่ามันจะมีใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่แล้วแหละ แต่ว่ามันเหมือนว่ายังสานสัมพันธ์ ในระยะยาวค่อนข้างที่จะ ช้านิดนึง อาจจะเป็นคนที่ตรงท้ายคุณแต่ว่ามันเหมือนแบบ เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่ลึกลับลึกลับอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกได้ ชาวราศีมีน หรือว่าพวกชาวราศีธาตุลมมิถุนตุลกุมได้เหมือนกันนะคะ ก็อาจจะเป็นคนพวกนี้ The Fool มันเหมือนว่าเป็นคนที่ อาจจะเป็นสายต่างชาติรักทางไกลหรือว่ารักต่างแดนก็ได้นะ ที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกกระปี้กระเป๋าในช่วงนี้ก็ค่อยๆดูค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปไม่ต้องรีบร้อนนะคะ แต่ว่าช่วงนี้หนูมองว่าชาวลัคนาราศีเมษหรือคนราศีเมษค่อนข้างที่จะดูรู้สึกมีความเหงาเกิดขึ้นได้ง่าย คือมีคนเข้ามาคุยแต่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่คนที่ฉันต้องการเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในช่วงของการที่ไม่ต้องรีบร้อนในความสัมพันธ์มีเข้ามาให้คุณเลือกแล้วกัน แต่ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า ขอดูหน่อยว่า ไพ่พลังงานของตัว Romance Angel Oracle Card อยากบอกอะไรกับเรา ช่วงนี้คุณค่อนข้างจะโฟกัสในเรื่องของการงานและการเงินเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรก ความรักนั้น soulmate เกิดขึ้นได้อาจจะเกิดขึ้นจากในพลังงานของที่ทำงานก็เป็นไปได้เหมือนกันนะจากเรื่องของการทำงานหรือว่า รอบๆพื้นที่ area ที่คุณทำงานอยู่อะแล้วคุณเล่นสื่อโซเชียลเล่นแบบพวกสื่อโซเชียลมีเดียอาจจะได้พบเจอเขาก็ได้ เขาบอกว่าความรักครั้งเนี้ยมันเหมือนเป็นแรงทดสอบหรือว่ามันต้องมีความแบบ เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายก่อนถึงจะได้พัฒนาความรักได้ มันมีเข้ามาคนที่เป็นคนที่ใช่แต่ว่ามันการระยะความสัมพันธ์อาจจะนานนิดนึง ขอให้คุณลองปรับโฟกัสดูถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าโฟกัสการงาน คุณอาจจะแบบแบ่งเวลาให้ตัวเองบ้างไปทำกิจกรรมนอกบ้านหรือว่าเขาบอกว่าเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้พบเจอความรักจากงานหรือว่าจากสิ่งที่คุณทำประจำวันอะไรนะหรือไปพบเจอจากงานสัมมนางานออนไลน์หรือว่า พวกคอร์สเรียนต่างๆก็ได้นะจะได้พบเจอคนที่แบบถูกใจหรือว่าคนที่แบบเคมีคล้ายๆกันคล้ายแบบคล้ายๆกันเนี่ยเข้ามาอะไรเงี้ย เขาอยู่ในชาวราศีอะไรคะ คนแรกคุณชาวราศีแคปิตอลราศีมังกร เจมินีมิถุน ไพซิสราศีมีนลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ราศีดังต่อไปนี้ราศีมิถุนราศีมีนและราศีมังกรนะคะสามารถเช็ครายละเอียดต่างๆได้ที่ description นะเอาวันเดือนปีเกิดเขาไปเช็คลัคนาได้นะคะ ไปกันต่อสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานการณ์คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสถานการณ์ความรักเป็นอย่างไรบ้างในอดีตของคุณ มาเปิดไพ่กันเลยดีกว่า ไพ่ใบแรกบอกว่ามันเหมือนมีคุณ มันเหมือนเป็นว่าช่วงเวลานี้ตัวคุณค่อนข้างจะชั่งใจหรือว่าคุณมีการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ มันเหมือนในอดีตที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย มันมีการรอคอยเกิดขึ้นน่ะ ใครบางคนในที่นี้รอคอยในความสัมพันธ์หรือรอความชัดเจนจากคนคนนั้นแต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะดู ยังไงดีล่ะ ระเหยแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ได้แบบรีบร้อนในความสัมพันธ์ Wheel of Fortune วนล้อแห่งโชคชะตาขึ้นมากับไพ่ Magician อ่ะมันเหมือนว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนคุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียวทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยแล้วก็รู้สึกระแวงในความสัมพันธ์ว่าเขาจะเอายังไงกับเรากันแน่เขามีเราแค่คนเดียวหรือเปล่าคุณมีคำถามแบบนี้อยู่ในหัวมากมายคนคุยความสัมพันธ์ของคุณก็เลย ความสัมพันธ์ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันก็เลยค่อนข้างที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าอยากจะพอแต่อีกใจหนึ่งก็อยากจะสู้ต่อคุณเหมือนว่าตีกับตัวเองแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกไง สองจิตสองใจได้ง่ายอะค่ะขอดูหน่อยว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยในเดือนนี้เหตุการณ์ความรักมันเป็นอย่างไรต่อ เหตุการณ์ความรักของคุณในเดือนนี้สถานการณ์ความรักมันเป็นอย่างไรไพ่ขึ้น Page of Swords คือความมั่นใจนะ เจ็ดไม้เท้าเนี่ยการจนมุมหรือว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์มันมีเรื่องของ Three of Pentacles เรามองว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะเป็นเรื่องของ third party ในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะเพราะว่าอีไพ่สามเหรียญเนี่ยเราค่อนข้างจะเจอมาหลายชุดมาหลายรอบแล้วกับเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้มีแค่หนึ่งเดียวอะไรเงี้ยมากับไพ่ Star บทเหมือนจะดีก็ดีนะแต่ว่า มันไม่ work เท่าไหร่แล้วเหมือนว่าความสัมพันธ์ในช่วงเนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ อาจจะมีคนเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามานะคะ ไพ่มันนี้ไม่ใช่อาจจะมีคนเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยเป็นไพ่ของ Devil ขึ้นเป็นไพ่ของตัว อัศวินถือเหรียญ Two of Wands เราตีความได้แบบนี้ว่าเดือนเนี้ยอาจจะได้ค้นพบความจริงอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ อาจจะได้ไปรู้เรื่องราวอะไรบางอย่างกับตัวเขาก็ได้6ถ้วยเนี่ยมันแปลว่าความสัมพันธ์ที่เจออยู่อาจจะเจอความสัมพันธ์ที่เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ tricky กันแล้วเราได้ไปรู้ความจริง Devil มันเหมือนว่าได้เปิดเผยอะไรบางอย่างออกมา Three of Cup กับ Three of Pentacle เนี่ยมันเหมือนเป็นสถานการณ์เขาเรียกว่าไงดีล่ะ ถ้วยอะถ้วย3ใบอะ มันเหมือน3ถ้วยอะเธอเข้าใจคำว่า3ถ้วยมันเหมือนเป็น third party เหมือนความสัมพันธ์มากกว่า1คนน่ะ แล้วมากับไพ่ของ Two of Wands บางท่านคุยกับรักเป็นรักทางไกลไม่ค่อยได้คุยกันมาหายหายกลับกันอยู่ในช่วงเนี้ยทำให้คุณรู้สึกว่าอยากจะพอคนคนนี้แล้วนะไม่เอาแล้วนะอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้แต่ว่าเดือนนี้คุณได้รับรู้ความจริงแน่เลยขอดูหน้าไพ่สุดท้ายเขาจะเปิดเผยข่าวสารอะไรบางอย่างให้คุณรู้หรือว่าเรื่องราวอะไรบางอย่างให้คุณรู้ทำให้คุณ ต้องเริ่มตัดสินใจทำอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักครั้งนี้เป็นไปได้ไหมที่จะจบเรามองว่าเป็นไปได้ที่คุณจะไม่เอาความสัมพันธ์นี้ต่อ ยิ่งราหูทับรักยิ่งเป็นอะไรที่วิบัติในเรื่องของความรัก ขอดูหน่อยว่านี่ไงเห็นไหมบทสรุปคุณเดินออกคุณมีการจากลาเกิดขึ้นคุณมีการเดินออกจากตรงจุดๆนั้นความสัมพันธ์คุณมีการแยกย้ายเป็นไพ่ The Hermit ออกมาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแล้วมองว่าคุณค่อนข้างจะ happy มากกว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่ไพ่พลังงานของตัว High Priestess มากับไพ่พลังงานของตัว Temperance การควบคุมอารมณ์หรือว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวอะไรเงี้ยมันเลยทำให้คุณพร้อมที่จะเดินหน้าออกมาและตัดสินใจที่ความยุติธรรมความเที่ยงธรรมของคุณแล้วว่าจะไม่เอาความสัมพันธ์นี้อีกอะไรแบบเนี้ยทำให้คุณพร้อมที่จะแบบเดินหน้าต่อไปหาความมั่นคงครั้งใหม่เดี๋ยวก็มีเข้ามานะคะแต่ว่าช่วงนี้ฉันบอกเลยว่าการเงินของคุณค่อนข้างจะเริ่มกลับมาดีแล้วก็ทุกๆอย่างเรื่องของงานเรื่องของเงินค่อนข้างจะมือขึ้นแต่ความรักเนี่ยยังไม่ค่อย work เช่นในเดือนนี้เท่าไหร่หรอก ขอดูหน่อยว่าไพ่ Romance Angel Oracle Card อยากบอกอะไรกับเรา ไพ่ Romance Angel Oracle Card อยากบอกอะไรกับเรา ไพ่ Romance Angel Oracle Card อยากพูดอะไรกับเรา Give your relationship a chance จ้ะ Pay attention to the respect ไพ่พลังงานของตัว Express Your Love แล้วมองว่าช่วงเนี้ยเขาบอกว่ามันจะมีความรักดีๆเข้ามานะ ขอให้คุณใจเย็นๆ ถ้าคนคนนี้ไม่ใช่ก็ปล่อยมันไป Give your relationship a chance มันแปลได้ว่าความสัมพันธ์ในช่วงเนี้ยบางอย่างที่อาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าใช่ มันอาจจะไม่ใช่เสมอไปก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณลองมองมุมกลับมันดู คุณอาจจะได้เห็นอะไรบางอย่างที่ชัดเจน Express Your Love เขาเลยบอกว่ามันเป็นบททดสอบที่คุณรู้สึกว่าที่ทำให้คุณเปิดเผยว่าความสัมพันธ์เนี้ยมัน work กับคุณหรือเปล่าเนาะPay attention to the respect เขาก็จะบอกว่าพยายามร่าเริงพยายามปล่อยวางเป็นตัวเองมากที่สุดแล้วคุณก็ได้เจอความรักที่ดีเองอะไรเงี้ย อ่ะขอดูหน่อยว่าลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไร สามารถเช็ครายละเอียดลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ คนแรกค่ะกรกฎ Cancer Sagittarius ราศีธนู Scorpio ราศีพิจิก ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีเกิดอยู่ในราศีดังต่อไปนี้กรกฎราศีธนูและราศีพิจิกสามารถเช็ครายละเอียดต่างๆได้ที่ description ด้านล่าง เลยนะ อ่ะไปกันต่อสำหรับ คนมีคู่สถานการณ์คนมีคู่สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไรบ้าง คนมีคู่สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างไพ่ขึ้นไพ่ฤาษี The Hermit มีการจากลา มีการไม่พูดคุยกันหรือว่ามีการทะเลาะกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์มันเหมือนว่าอยู่ๆก็เงียบๆกันไปในความสัมพันธ์นี้มันมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นมีคนบางคนรู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ความสัมพันธ์ในที่เนี้ย มันมีอะไรหลายอย่างที่ไม่ยอมคุยกันเกิดขึ้นทำให้มีปัญหากันได้ง่ายในอดีตอาจจะเป็นเรื่องของการไม่เข้าใจกันในอดีตที่ผ่านมาคนสองคนค่อนข้างจะเรียกได้ว่าความสัมพันธ์กระหองกระแหงอะชาวราศีเมษเพราะว่าเรื่องของอารมณ์ด้วยเรื่องของความไม่เข้าใจกันด้วยทำให้คุณสองคนค่อนข้างจะดูรู้สึกว่าปลีกวิเวกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์พอสมควรมีความไม่เข้าใจกันมีการที่แบบพยายามอธิบายแต่ว่าอีกฝ่ายก็ไม่ฟังฉันเลยหรือพอเขาพูดออกมาคุณก็รู้สึกรับไม่ได้กับคำพูดของเขาอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะทำเป็นเรื่องของ toxic relationship ได้ง่ายในช่วงเดือนที่ผ่านมานะ ขอดูหน่อยว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรต่อคะ เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้จะดีขึ้นไหม Page of Pentacles Queen of Cups Two of Cups Six of Wands Two of Swords Nine of Wands The Magician และก็ไพ่พลังงานของ8เหรียญเรามองว่าสถานการณ์ความรักในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเริ่มกลับมาดีขึ้นมีการเริ่มพูดคุยกันมากขึ้นเป็นไพ่ Magician มาลงในตำแหน่งของ2ถ้วยแล้วว่าได้มีการปรับความเข้าใจกันหลังจากในอดีตที่ผ่านมาคือความสัมพันธ์กระหอนกระแหนมันมีการได้ฝ่าฟันอุปสรรคมุ่งหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น ความปราณีตในความสัมพันธ์เริ่มกลับมาประนีประนอมกันมากขึ้นพยายามใจเย็นๆพยายามอย่าไปคิดอะไรที่มันแบบไปในทิศทางที่ไม่ดีเช่นว่าเขามีคนอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยเรามองว่าเขาน่าจะยังไม่มีใครหรอกในตอนนี้เหมือนกับแบบแค่เขาแค่เหนื่อยกับเรื่องของงานแล้วเขาต้องการใครสักคนที่เข้าใจในมุมมองของเขาบ้างอะไรเงี้ยขอให้คุณในเข้าใจในจุดนี้เขาบ้างอะไรบ้างเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะโอเคกับคุณมันเหมือนว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันในเรื่องของบางเรื่องคือ7เหรียญเนี่ยไอ้7ถ้วยเนี่ยนอกจากมันแปลว่าเรื่องของการเลือกเรื่องที่จะคุยกันได้แล้วมันแปลเรื่องของการพูดคุยหรือศิลปะในการพูดก็ได้นะคะ The Star ความหวานแหววมันจะมีกันมาอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของความรักขอให้คุณใจเย็นๆค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆพูดและทุกอย่างมันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นเราเคยเตือนคุณแล้วว่าเดือนที่แล้วเนี่ยระวังเรื่องอารมณ์นะเพราะว่ามันเจอดาวอังคารปะทะดาวเสาร์มันทำให้อารมณ์ค่อนข้างจะสวิงได้ง่ายแต่ตอนนี้ศุกร์กับเสาร์ศุกร์กับอังคารออกมาแล้วแต่ว่าก็ยังมีราหูมาทับอยู่เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องของการที่เริ่มมาคุยกันดีแหละแต่ว่ามันก็ยังมีอารมณ์อยู่อิทธิพลของดาวอังคารที่ โยกหลังกับตัวของลัคนาราศีเมษอีกแค่3เรือนเดี๋ยวเขาจะเข้าเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าช่วงนี้อิทธิพลก็ยังมีเรื่องของความใจร้อนอยู่เล็กๆน้อยๆแหละแต่ก็มองว่าสามารถแก้ไขกันได้ในระยะยาวอ่ะขอดูหน่อยซิว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย บทสรุปมันจะเป็นอย่างไร บทสรุปในเรื่องของความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อจ๊ะThree of Cups เรามองว่าความสัมพันธ์เนี่ยแน่แหละเรื่องราวปัญหาต่างๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เคยมีปัญหากันมันได้จบลงแล้วมีการเฉลิมฉลองมีการที่เรียกว่าคนรักเก่ากลับเข้ามาพูดคุยหรือว่ามีคนที่มีปัญหากันกลับเข้ามาพูดคุยก็ได้นะ The Sun มากับ The Tower แล้วก็จบด้วยไพ่ The World โอ้เป็นไพ่พลังงานที่โอเคเลยแหละเป็น case study ใหม่ที่นานๆทีจะขึ้นมา เราจะขยายว่าเจ็ดไม้เท้าเนี่ยคือการฝ่าฟันคือการแย่งชิงหรือว่าคือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักกรณีที่บางท่านถ้ามีเรื่องของมือที่สามหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักในอดีตที่มันมีเรื่องของคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องจะเป็นคนคุยเก่าหรือว่าอะไรเนี่ยมันได้สิ้นสุดลงไปแล้วอะไรเงี้ยคือถ้ามีการระแวงเรื่องนี้เรามองว่าเขาไม่ได้สนใจในจุดนั้นแล้วแหละคือเขาแค่สนใจในเรื่องของการที่เขาอยากอยู่เงียบๆเพื่อแบบว่า เคลียร์ตัวเองอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเขาก็กลับมาหาคุณ กายเนี่ยเรียกร้องกลับเข้ามาก็คือเหมือนถึงว่า มีการแบบเดินทางกลับเข้ามาพูดคุยกันคุณกับเขาก็ได้คุยกันในทิศทางที่ดีขึ้นมีการปรับเข้าใจกันมากขึ้นเป็นไพ่ The Sun The Tower คือการสิ้นสุดลงของปัญหา The Tower ในที่นี้หมายถึงว่าการสิ้นสุดลงของปัญหาทุกอย่างพังทลายหมายถึงว่าปัญหาทุกๆอย่างสิ้นสุดลงแล้วจบลงในทิศทางที่ดีเริ่มต้นใหม่คือการเกิดใหม่เป็นไพ่ The World The World คือการเริ่มต้นใหม่หรือสถานการณ์ความรักใหม่ๆที่ดีขึ้นมันแปลได้ว่าปัญหาเก่าจบแล้วแล้วได้เริ่มต้นใหม่แล้วก็เข้าใจกันอีกครั้งในเรื่องของความรักก็ได้ ถือว่าไพ่รอบนี้ปิดสวยโดยไพ่ที่ไม่ค่อยแกงฉันเท่าไหร่อ่ะขอดูหน้าไพ่หน่อยซิว่าไพ่ Romance Angel Oracle Guide เขาอยากจะบอกอะไรกับเรา เห็นไหมการ return การที่ว่าการกลับมาพูดคุยครั้งนี้มีแค่คุณกับเขาในเรื่องของความรักพยายาม relax พยายามพูดคุยกันพยายามหยอกล้อกันมันจะเกิด romantic feeling เองหรือว่าพลังงานความรักความสัมพันธ์ที่โรแมนติกเองบางอย่างอาจจะต้องใจเย็นบางอย่างอาจจะต้องเข้าอกเข้าใจในมุมมองของเขาบางทีปัญหาต่างๆมันอาจจะเกิดขึ้นที่ตัวเราก็ได้ที่เรากระทำแบบนั้นออกไปแล้วทำให้เขารู้สึกเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดอาจจะเป็นที่ตัวเราหรือเปล่าที่ตัวเราค่อนข้างที่จะแบบใส่อารมณ์มากไปหรืออาจจะเป็นที่ตัวเขาที่ เขาก็ใส่อารมณ์มากไปเราก็ต้องเข้าใจในมุมมองเขาด้วยว่าเขาเป็นอะไรเขามีปัญหาอะไรในจุดไหนเพื่อจะได้แก้ไขถูกจุดอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ต่อไปในเรื่องของความสัมพันธ์ระยะยาวได้ขอดูหน่อยว่าเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีเกิดอยู่ราศีอะไรสามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีเกิดเขาได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ เลโอคนราศี Libra คนราศีตุล กรกฎค่ะ Cancer ราศีมีน Pisces นะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีต่อไปนี้ราศีมีนราศีกรกฎและราศีตุลนะคะสามารถเช็ครายละเอียดต่างๆได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับการพยากรณ์ดวง โดยรวมการงานการเงินความรักให้กับชาว ลัคนาราศีเมษหรือคนที่เกิดในราศีเมษทุกๆท่านนะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย